โอเคมาครับรถเร็วเลขที่หนึ่งศูนย์สองจาก เชียงใหม่ไปสถานีกลางกรุงเทพมหานครครับสำหรับรถเร็วที่หนึ่งศูนย์สองนี้ออกมารับแล้วไปจอดที่ขุนแสงบางลำโพนครสวรรค์หนองโพ มาตาคี ช่องแคจันเสนบ้านหมี่ ลพบุรีท่าเรือบ้านหมอชุมทางบ้านภาชีรังสิตดอนเมืองไปสถานีกลางกรุงเทพ อภิวัฒน์ครับ วันนี้AISthom หมายเลขสี่สองสองหนึ่งนะครับ วันนี้มา มาดีนะครับมามาเร็วด้วยครับมา
ที่นี่สถานีบางนาคที่นี่สถานีบางมูลนากขบวนสารที่จะลงสถานีบางนาคโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาประจำจากขบวนรถที่ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วที่ว่าขบวนที่หนึ่งศูนย์สองโดยเราส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์มีตัวใช้การโดยสารและขึ้นการที่นั่งภายในขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะ
นี่เขาว่าใครตีใคร
ขบวนรถที่นี้จะออกตามเวลานะคะ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีค่ะ
มันลงข่าวเวอร์
เลย
จริงๆไม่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 แรงหรอกแต่มันตีข่าวไงมันก็เลยดัง
ใครใครก็ได้อะ
ผู้เห็นผมไอ้ลำลำอ้วนๆน่ะ
ที่อยู่หน้าห้องน้ำมาแฟนอยู่หน้าห้องน้ำ
อ่านั่นแหละนั่นแหละหมา
เขาว่าใคร
ลงข่าวเวอร์
ไอ้เขาพูดนะ
อืม
เลดไม่มา
ฮะ
เลด
อดีตไม่มาเหรอ
เขาวิ่งสองเขาวิ่งรถพิโลกอ่ะไม่เจอเขาเลย
ไปไหนอ่ะ ฮะ
รถพิโลกเดี๋ยวรถพิโลกมาเนี่ยรถพิโลก
อ๋อเหรอ อ๋อพี่โลกเหรอ
เออเขาอยู่รถพิโลกแล้ว
สองศูนย์หนึ่งเหรอ
นะ
สองศูนย์หนึ่งเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อพี่เดชเหรอ
เออ เขาไปอยู่คันนั้นแล้ว
อ๋อ อยู่คณะนั้นเหรอ
เออ
อ๋อพี่โลกกรุงเทพ
ฮะ
เออ
ไอเดี๋ยวมาเนี่ยไอสองทุนหนึ่งมาเนี่ยเขามาแล้ว
อ๋ออย่ามาเหรอ
อ่าเขาเลย
อืม
ซื้อขนมมาฝากมั้ง
เมื่อวานไปดูหัวใจน้ำมา
ฮะ
<laughs> เมื่อวานนะ หัวใจน้ำอ่ะ
ไปนะ
หัวละจ่ายน้ำ
หัวหัวใจน้ำ
เออเก้าศูนย์หนึ่ง
เอา
<laughs> เมื่อวานเนี่ย ไอ เมื่อวานไปร้อยแปด <laughs> ใช่
เราไปเที่ยวร้อยแปดมา ไปถึงไหนมา
ไปถึงกรุงเทพอาทิตย์ก็ตีสี่ครึ่งแล้ว <laughs> กลับมา
แล้วเรากลับมา ร้อยร้อยแปดไปถึง แล้วตีตีเท่าไหร่
ตีสี่
แล้วกลับรถอะไร
รถเร็วหนึ่งศูนย์เก้า
เรากลับร้อยเก้า
อืมก็จะ อยุธยามาลงนี่
อ๋อ
อืม อืม อ๋อ มามาไปแล้ว
ไปเที่ยวไหนเมื่อวาน
ไว้ใจน้ำเลยเก้าศูนย์หนึ่ง
ฮะ อ๋อ
ประมาณนี้เกิดวิ่งลงประมาณอะไรเกิดวิ่งลงเออวิ่งเข้ามาไม่ได้แล้ววิ่งจากข้างล่าง ข้างบนนี้วิ่งก็ไม่ได้ติดขัดเลย
เออ
ต้องจ่ายน้ำอะ ติดกันอยู่ข้างบนเนี่ย อะไรว่าใช้รถจากคุณปู่อะลานเอาลานกลับมาลงล่าง
อ๋อ
อืม อืม เมื่อวานโอ้โหสองศูนย์หนึ่งคนเต็มเลย
ฮะ
เมื่อวานเนี่ย
ทำไมนะ
สองศูนย์หนึ่งคนเต็มเลย
ไม่รู้
เมื่อวาน
เนี่ยเดี๋ยวมันมาสองศูนย์หนึ่งไง
เนาะอ๋อเดี๋ยวมันมาเหรอ
ไอเลสอ่ะเดี๋ยวมันมา
อ๋อ
สีอ่ะสีอ่ะสีหมาสองศูนย์หนึ่ง
อ้าวเหรอ ก็มีแม่ค้าพ่อค้าเข้ามาลงที่นี่นะบางนา แต่ทางเล็กน้อยที่จะทางสถานีบางนาในปล่อยขบวนรถเร็วเลขที่หนึ่งศูนย์สองจากเชียงใหม่ไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะฝนตกหรือเปล่าเพราะว่าตลอดทางอ่ะตั้งแต่ช่วงชุมแสง แล้วก็บางกอกแล้วก็บางนาตก เมื่อกี้ช่อง เอ่อ ช่องพี่นะพี่นัทเนาะช่องพี่นัทเออเขาทักมาหาผมบอกว่าพายุเข้ามาอะไรเนี่ยแต่ผมแต่ว่าผม ผมรู้นะ ผมรู้นะ ซื้อมาเหมือนกันนะพี่นัทกับพี่นัทนะสองคนนะซื้อเหมือนกัน โอเครอครับหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง
โปรดทราบสักครู่ทางสถานีบางทำการปล่อยขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งศูนย์สองเดินเราส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ขบวนนี้ว่างจากสถานีบางนาไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมแสงสถานีปากน้ำโพสถานีนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
รถ